สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มาดูนาข้าวของคุณลุงสันที่บอกว่าตอนหว่านนั้นน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ได้สั่งโสมแดงมาใช้ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าดีอย่างไร มาพบกับท่านเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อสันครับ
ค่ะ อันนี้คุณลุงอยู่ที่บ้านอะไรคะ
อ่า บ้านหนองม่วงใหม่
ค่ะ อำเภอ
อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
อืม
อ่า
ลุงได้รู้จักโสมแดงใครแนะนำมาคะ
อ่าคุณอ่าอะไร
เจ๊ เจ๊จินตนา
เจ๊จินตนาเจ๊จินตนาเป็นคนแนะนำมา
จ้ะ เป็นคนแนะนำใช่ไหมคะเจ๊จินตนาเป็นพี่สาวของท่านจีดีวรกรนะคะ
ครับผม
ท่านได้แนะนำคุณลุง แต่นี่ทราบข่าวว่าตอนคุณลุงเนี่ยหว่านข้าว
ครับ
ฝนมา
ฝนมาน้ำท่วม
จ้ะ แล้วคุณลุงทำยังไงคะ
พอน้ำหยุดแห้งปุ๊บผมก็ฉีดยาเลย
ค่ะ ฉีดตัวนี้นะคะ
ฉีดโสมแดงนี่ครับ
โสมแดงควิกกับอะมิโน
อืม
คุณลุงใช้ยังไงคะ โสมแดงควิกกับอะมิโน
ผสมอย่างละครึ่งครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรต่อหนึ่งฝา
อย่างละ ครึ่งครึ่งยังไงคะ หนึ่งหนึ่งฝา
ครึ่งขวดหนึ่งขวดครับอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ ผสมใส่ด้วยกัน
อย่างละครึ่ง ครับ
ค่ะ แล้วก็เทออกมาผสมน้ำ
ครับเอาเทมาผสมน้ำ
หนึ่งฝาไหนคะฝานอก
หนึ่งฝาต่อหนึ่งฝาต่อยี่สิบลิตรฝานอกครับ
ฝานอกคือร้อยซีซี
อืม
หมายความว่าอะมิโนครึ่งซองกับ
ครับ
น้ำโสมแดงควิกครึ่งขวดผสมกัน
อ่า ครับ
มันก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่งลิตร คุณลุงก็บอกว่าเทออกมาหนึ่งฝานอกก็คือหนึ่งร้อยซีซีนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะฉีดแล้ว
ครับ ข้าวก็เลยขึ้นมาผมก็โอ้มันเข้าท่ามันก็ดีใจ้
โอ
อ่ะ
เนาะ
เออได้ข้าวสวย
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราดูดูดูกันหน่อยว่า
ก็ดีใจว่าข้าวมันขึ้นมา
มันสวยมาค่ะคุณลุงได้ทราบข่าวว่าคราวที่แล้วทำไปห้าไร่เนี่ย
เออ เออ
ได้กี่ตันคะ
ตอนนั้นทำสามไร่ได้สองตันกว่าสองตันห้า
โอ้ไม่ไม่ไม่เคยใช้
ไม่เคยไม่เคยครับ
โสมแดงเลยใช้ครั้งแรก
ครับ
เพิ่งจะใช้ครั้งแรกสามไร่
ครับ
ได้สองตันกว่า
สามไร่สองงานได้สามตันกว่า
อืมแล้วงวดนี้กี่ไร่คะ
ตอนนี้ก็ยังทำได้เหมือนเดิมเพราะตรงนู้นน้ำท่วมทำไม่ได้
อ๋อ ที่หนึ่งคือตรงนู้นใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็เหลือ เนี่ยประมาณสามไร่กว่าเกือบสี่ไร่เนี่ยอืม
จ้ะ ก็คือถ้ามันเต็มก็คือห้าไร่ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับห้าไร่
ตรงนู้นทำไม่ได้นะคะ
เออน้ำมันท่วม
เพราะว่าน้ำท่วมก็ได้ส่วนนี้เนาะสามไร่กว่า
เออได้ส่วนนี้ ตรงนี้เอาเป็นที่กันน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าใช้แมคโครขุด
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้เพื่อนบ้านเราหรือคนที่เรารู้จักหรือบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ถ้าเขาชมคลิปวิดีโอเราแล้วเนี่ยเขาจะติดต่อคุณลุงได้อย่างไรคะ
มาที่เบอร์โทรของผมเลยครับ
ค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งห้าห้าเก้าห้าเจ็ดห้าสองครับ
อืมคุณลุงสันได้เลยนะคะ
ครับ มาเอากับผมได้เลย
จ้า จ้า ได้เลยสินค้ามีนะคะ
ครับ ครับ
จ้า วันนี้นะคะ เป็นโอกาสดีมากๆเลย ค่ะ แล้วประทับใจโสมแดง
ครับ
อันไหนมั่งคะ ที่สุดเลย ประทับใจอย่างไร
นี่แหละครับ ประทับใจที่ว่าทำแล้วมันได้ผลครับ
ค่ะ กับเมื่อก่อนนี้เคยเคยเห็นต้นข้าวแบบนี้ไหม
อ่า มัน โอ้โห ห้าไร่ได้ข้าวไม่ถึงไม่ถึงตันน่ะ
โอ
แค่แปดร้อยกิโล
้ แล้วใช้โสมแดงแล้วได้
ใช้สมแดงเวลานี้มันมันคุ้มค่าครับ
ห้าไร่ได้
มันได้สองตันกว่า
สองตันกว่า
ทุกทีห้าไร่ได้แค่ ตันหนึ่งยังไม่ได้เลยครับ
จ้าสุดยอดมาก
ตอนนี้ ทำแค่สามตันเนี่ยแค่สามไร่เนี่ยสามไร่กว่าเนี่ย
ๆค่ะ
มันได้ข้าวสองตันห้า
ค่ะ แล้วคุณลุงมั่นใจขนาดไหนคะ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยค่ะ นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะคะ
ครับ ครับ
ที่ให้โอกาสทีมงาน พอลิน่าสมาร์ทวิสเนสได้มาถ่ายทำ
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าขอมาติดตามใหม่นะคะได้ผลิตนะคะโสมแดงควิกอะมิโน
ครับ
มาให้ชาวเกษตรกรของเราได้ใช้ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดี และ ได้ผลผลิตที่ดี ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โสมแดง รู้จัก ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี